มั่นคงของมนุษย์ในโครงการนี้สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องของรายละเอียดของเงื่อนไขครับท่านรัฐมนตรีครับ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับมอบให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำนะครับ
ครับ
ก็คือให้ไปดูกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการ แล้วก็ไม่ได้สิทธิ์ต่างๆอะไรนี้เลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือคนที่ ไม่มีญาติไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วเราก็มารวมถึงคนที่ ตกงานแล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยด้วยนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นกลุ่มนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็บอกว่าเรามีบ้านพัก
ครับ
อยู่แล้วทั่วทุกจังหวัดนะครับแล้วก็มีในหลายๆแห่งที่เราดูแลอยู่แล้วก็เอาบ้านเหล่านี้มาปรับ เป็นสถานที่พักให้ คนกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะครับเพื่อที่เขาจะได้ปลอดภัยจากการติดเชื้อแล้วก็มีอาหารทานด้วย
ครับ
นะครับ นั่นคือเป็นที่มาที่ว่า รัฐบาลมอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้กระทรวงพม.ดูครับ
ครับตัวเลขเบื้องต้นนี้ทางพม.เนี่ยมีตัวเลขเอาไว้คร่าวๆไหมครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีจำนวนเท่าไหร่ครับในประเทศไทย
ครับคือตัวเลขนี้ที่ท่านอธิบดี กรมพัฒนาสังคมนะครับที่เดินไปกับผมแล้วก็ตัวเลขนี้รวบรวมมาจากองค์กรภาคประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีบอกว่าตัวจริงเนี่ยมีประมาณ 1,000 แต่ในทะเบียนนี่มีประมาณ 1,400 คนกระจายอยู่ทั่วไปหมดนะครับในกรุงเทพและปริมณฑล
อืม ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เราก็บอกว่าถ้าเผื่อมันมีพระราชกำหนด
ครับ
ฉุกเฉินนะครับที่ว่าเราก็มีประกาศเวลาห้ามออก จากสถานการเคหะด้วยก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนกลุ่มนี้ก็เลย
ครับ
จัดการว่าเชื้อเชิญเขา เข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่านะครับ ก็มีห้องน้ำสะอาดมีอาบน้ำได้สบาย
ครับ
มีที่นอนพักแล้วก็มี อาหารทาน3 มื้อนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ กะว่าสำหรับคนที่ตกงานแล้วก็ไม่มีที่อาศัยที่ไหน แล้วก็ช่วงนี้เขาก็ห้ามเดินทางเพราะว่าห้ามเดินทางกลับออกนอก กรุงเทพมหานครกันก็สามารถ อยู่ที่บ้านพักนี้ได้นะครับและมีอาหารให้ทาน3 มื้อครับ
ครับระยะเวลานี้จะให้ไปถึงระยะกี่เดือนอย่างไงฮะท่านรัฐมนตรีฮะฮะ
ตั้งใจขนาดนี้คือเราตั้งใจไว้3 เดือนแรกนะครับในช่วงวิกฤตนี้เมษาพฤษภา
ครับ อืม
มิถุนายนนะครับแล้วก็จะดูสถานการณ์ว่าถ้าเผื่อถ้าจำเป็นต้องทำต่อก็จะทำต่อครับเพราะเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับ อืม ครับผม จะอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดจะมีศูนย์หรือว่าโครงการที่ตรงนี้ไหมฮะ
ขณะนี้ ในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีหลายแห่งนะครับกรุงเทพเนี่ยก็มี
ครับ อืม
4แห่งนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง4แห่งเนี่ยเดิมที่ประเมินเอาไว้ก็คือประมาณ 1,000 คนนะครับแต่ว่า
ครับ
หลายฝ่ายก็ไม่ค่อยสบายใจว่าถ้าไปอยู่กันแออัดเกินไปจะให้กระจายไหมถ้าเกิดจะกระจายก็กระจายได้ครับเพราะเรายังมีอยู่ที่นนทบุรีเรายังมีศูนย์ที่
ครับ
สมุทรปราการชลบุรี อีกมากมายครับเพราะว่าวันนี้เราก็เริ่มมาวางแผนให้ละเอียดขึ้นก็คือว่าวันนี้แม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ อืม ครับ
นะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวคงจะไม่สามารถไปชุมปะปนกับ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในบ้านเหล่านี้ได้แล้วก็จะมีที่แยกให้สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกต่างหากครับ เพื่อที่ได้ความปลอดภัยของเด็กและก็ความปลอดภัยของแม่ด้วยนะครับ
ครับ ครับถ้าเป็นต่างจังหวัดนี้ต้องติดต่อมาที่ส่วนกลางหรือว่าจะไปติดต่อที่ต่างจังหวัดนะท่านรัฐมนตรีฮะ
เบอร์ 1300ครับ
อ๋อครับ
ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมทุกจังหวัดนะครับ แต่สำหรับบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะมีที่8จังหวัดนะครับที่จะกระจายไปทุกภาคนะครับ
ครับ อืมครับ
ทุกภาคแล้วจะเป็นหอพักให้นอนพักได้อย่างสบายก็แม่ลูกคู่หนึ่งก็ห้องหนึ่งเลยครับแยกกัน ไม่ได้ไปอยู่รวม
ครับ ครับ
นะครับ ครับ
ตรงนี้ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความห่วงใยของชุมชนที่อยู่รอบข้างครับท่านรัฐมนตรีครับที่พอทราบเรื่องของพม.จะพากลุ่มคนเนี้ยเข้าไปที่บ้านตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ ครับก็คือ ก็เรียกว่าขาดการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ประชาชนตกใจก็คือคิดว่าพาคนป่วยมาพัก
อืม ครับครับ
นะครับแต่ความจริงคนเหล่านี้ไม่ได้ป่วยนะครับแล้วก็เราก็จะมีที่คัดกรองนะครับคัดกรองที่ดินแดงว่าเมื่อคัดกรองแล้วคุณไม่มีอาการคุณไม่มีไข้คุณไม่มี
ครับ
อาการไอไม่มี เจ็บคอ เมื่ออยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะกระจายไปอยู่ตามที่บ้านต่างๆนะครับ
ครับ
ฉะนั้นมีการคัดกรองแล้วเมื่อไปอยู่บ้านแล้วเนี่ยก็กติกาก็คือมีเรื่องของ
เพราะฉะ
น้ำยาล้างมือมีสบู่ให้ล้างมือนะครับแล้วก็
ครับ
มีการตรวจ อุณหภูมิเช้ากับเย็นนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะมีคอยดูแลอยู่ที่บ้านอย่างดีแล้วก็ให้การดูแลอย่างดีใช่ไหมฮะท่าน
อย่างดีครับ ครับใช่ครับเพราะมีแม่ครัวทำครัวแล้วก็มีคนดูแลอยู่ที่บ้านทุกบ้านนะครับ
อืม ฮะ ครับ
คนดูแลก็จะมาพี่เลี้ยงก็อยู่ประมาณ
อ่ะ
3-4 คนต่อบ้านนะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายอยากให้ท่านรัฐมนตรีได้ฝากถึงโครงการนี้นิดหนึ่งครับว่าเราไม่ทิ้งกันนี่อยากจะให้ฝากถึงประชาชนที่เจอหรือว่ายังไงแล้วก็ความห่วงใยของทางพม.
ครับ ครับ
ครับท่านนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ให้ประชาชนสบายใจได้คือสถานที่เนี่ยปลอดภัยจากโรคนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
สะอาดนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีอาหารทานได้ที่เราคำนึงถึงที่ผมไปเดินเชิญชวนมาคือผมอยาก ก็ให้เกียรติคือรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็อยากจะขอความร่วมมือว่าช่วยกันมาเข้าบ้านซะท่านจะได้ปลอดภัยจากการติดเชื้อแล้วก็ สาธารณะก็ได้ปลอดได้คิดได้สบายใจได้ว่า ไม่มีการติดเชื้อในกลุ่มที่คนที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวน
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีนะครับกระทรวงก็มีเรื่องของคนที่เป็นลูกค้าโรงรับจำนำของกระทรวงพม.เขาเรียกสถานธนานุเคราะห์นะครับซึ่งเรามีอยู่29แห่งทั่วกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
เราต่ออายุตัวจำนำให้3เดือนโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่ที่สภาพคล่องของครอบครัวมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ ให้มีวงเงินให้สำหรับกลุ่มนี้ครับไม่เกิน 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยถูกที่สุดในประเทศไทยครับคือครึ่งสลึง
ครับ ถูกมากๆเลยครึ่งสลึงเลยครับครับผม
ครึ่งสลึงเท่านั้นนะครับ ครับครึ่งสลึงครับ
ครับ
ครับ
ครับผม ในเบื้องต้นจะสัมภาษณ์ท่านตรงนี้ในประเด็นของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะฮะส่วนประเด็นอื่นๆเราจะเรียนสัมภาษณ์ท่านในวันต่อๆไปนะครับในรายละเอียดลงไปในแต่ละมาตรการเลยขอบพระคุณเบื้องต้นครับท่านรัฐมนตรีครับผมครับผม
ครับผม ได้ครับได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับขอบพระคุณครับครับ